ถ้าไม่ภาวนาศีลก็กระด้างกระเดื่องศีลไม่บริสุทธิ์ ศีลหยาบ แต่เรียกว่าศีลหยาบ คิดว่ามันไม่ผิดคิดว่ามันไม่ผิด แต่พอภาวนามันจะเห็นโทษทันทีว่าโอ้แค่คิดมันก็ผิดแล้ว ไม่ต้องบอกว่า ไม่ผิดแหละเพราะมันเป็นมโนกรรมแล้ว พอภาวนามันก็จะอยู่กับ หิริโอตตัปปะ เกรงกลัวต่อบาป การประพฤติปฏิบัติธรรม อยู่เน้นที่ภาวนานี่เป็นหลัก ภาวนาก็คือการฝึกสตินั่นแหละ มีสติ ความระลึกได้นี่ สัมปชัญญะรู้ตัวเนี่ย ถ้าไม่รู้ตัวนี่ก็เสียคนเลยแหละ คนขาดสติก็คนขาดสติก็คือคน คนบ้านะขาดสติ จิตมันมีอยู่แต่ว่ามันขาดสติก็เลยกลายเป็นคนบ้าเพราะจิตดวงนั้นถูกอารมณ์ โลภ ราคะโทสะโมหะครอบงำ จิตอิจฉาริษยา มันเข้าครอบงำความขี้เกียจขี้คร้านเข้าครอบงำ ก็เลยกลายเป็น ขาดคุณสมบัติไป ก็เลยละทิ้งสิ่งที่ดีๆที่ควรจะประพฤติปฏิบัติ ก็กลายเป็นเสื่อมลงไปเรื่อยเสื่อมลงไปเรื่อยเนี่ย พอมันเสื่อมสุดนี่มันมันก็กล้าทำผิดเนี่ยถ้าเสื่อมสุดนี่กล้าทำผิดกล้าทำบาป กล้าเป็น คนชั่วนะถ้ามันถ้ามันเสื่อมมากนะ แต่มันกำลังเริ่มจะเสื่อมก็ ก็ถือว่า เริ่มนะครับว่าถือว่าเริ่มก็คือ คือเหมือนกับอาบัติเล็กน้อยเนี่ยอาบัติทุกกฎท่านไปว่าทำชั่วเนี่ย อาบัติทุพภาสิตท่านก็ไปว่าพูดไม่ดี พูดไม่ดีเนี่ยอันนี้เบาๆนะพูดไม่ดีไม่ถึงขั้นมุสาไม่ถึงขั้นปรุสวาจาหรือสัมผัปปลาปะ หรือว่าปิสุณวาจาแค่ทุพภาสิตคำพูดไม่ดีไม่เป็นมงคลไม่เป็นสาระ พูดเล่นตลกโปกฮาขนึกขนอง ใช้ ดิลฉานวิชา มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ดิลฉานวิชาเนี่ย ดิลฉานวิชามีอะไรบ้าง คำว่าดิลฉานวิชา คุยถึงเรื่องการเมืองคุยถึงเรื่อง ลบเรื่องลบราฆ่าฟันกันคุยถึงเรื่อง คนนั้นดีคนนั้นชั่วคนนั้นรวยคนนั้น จนคนนั้นสวยคนนั้น ขี้เลเนี่ยอันนี้เรียกว่าทุพภาสิตทั้งนั้น เป็นทุพภาสิตเนี่ย เวลาปลงอาบัติท่านจึงให้ เสริมตัวนี้เข้าไป เป็นทุพภาสิต แปลว่าพูดชั่ว สูงขึ้นมาอีกอะทุกกฎอันนี้นี่ทำชั่วเลยทีนี้ไม่พูดเฉยๆแล้วทำแล้ว แต่พุทธทุกกฎพอพอมาปาจิตตีนี่เสื่อมหนัก เสื่อมหนักแล้วบัดนี้ปาจิตตีเริ่มเสื่อมต้องเรียกว่าเริ่มเสื่อมพอเริ่มเสื่อมนะพอปาจิตตี สุทธิปาจิตตีนิสกิยปาจิตตี อ่านี่เริ่มเสื่อมแล้ว พอมาเสื่อมหนักก็ถึงขั้น ขั้นไหนขั้นทุลใจทีนี้หยาบ ไม่ใช่เสื่อมอย่างธรรมดานะเสื่อมอย่างหยาบ เสื่อมอย่างหยาบ คำว่าเสื่อมอย่างหยาบคือหนักกว่าเก่า หนักกว่าเก่าพูดคำพูดก็หนักกว่าเก่า คำพูดก็ใกล้เข้าไปหาจุดสำคัญมากกว่าเก่า อันนี้เรียกว่าทุลใจ ตา มือ ขาปากเนี่ย มันใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ของหนักเข้าไปเรื่อยๆแต่ว่าเป็นทุลใจแปลว่าแปลว่าหยาบ หยาบมาก ต่อมาถ้าเกินหยาบมากก็เป็นสังฆาทิเศษ ทีนี้หนักเลยทีนี้ถ้าสังฆาทิเศษนี่หนัก แต่หมู่คณะไม่ช่วยก็แก้ไม่ตกแล้ว ต้องอยู่ปริวาสอยู่กรรมประพฤติมานัตแหละ ต้องหาหมู่ยี่สิบองค์ขึ้นไปโน่นเนี่ยถึงจะช่วยได้ หนักกว่าบวชไหมบวชใช้สิบองค์ สังฆาทิเศษในยี่สิบองค์ขึ้น แต่พอเกินสังฆาทิเศษก็พ่ายแพ้ แปลว่าผู้แพ้แล้วเป็นผู้แพ้แล้ว ถูกน็อกแล้ว ถูกน็อกถูกตัดคอถูกตัดแข้งตัดขาแล้วไปไม่รอดแล้วทีนี้ อันนี้แหละคือถ้าไม่ภาวนามันจะมองไม่เห็นเส้นทาง เหล่านี้ คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองฉลาด คิดตัวว่าตัวเองหลอกเขาได้ต้มเขาได้มันก็คิดไปยังไง มันก็หลอกเราได้แหละไม่ได้หลอกคนอื่นหลอกตัวเองว่าไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย เหมือนกับเรา รู้อำนาจเกี่ยวกับความหิวอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันหิว บางคนบางท่านก็ไปคิดว่าถ้าปล่อยให้ร่างกายหิวก็เป็นบาปนั่น หนักเข้าไปอีกเข้าประตู นรกไปเลยแหละ เข้าประตูบาปไปเลย เป็นพวกเดียวกันกับบาปไปเลย ปล่อยให้ร่างกายหิวเป็นทุกข์ทรมานร่างกายเป็นทุกข์เป็นบาปมันว่า คิดได้ยังไง นั่นเรื่อง ข้อปฏิบัติเหล่านี้ ถ้าเราไม่ภาวนานี่ไม่เห็นความสำคัญเลยแหละ ถือเป็นเรื่องเหลวไหลถือเป็นเรื่อง ไม่สำคัญธรรมดาธรรมดา แต่พอมันก่อมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ พังเลยเหมือนปวกมัน กัดทีละวันละเล็กละน้อยไม่ได้กัดเยอะกัดวันละ ละก๊อตสองก๊อต ศาลาพังนั่นกุฏิพังนั่นขนาดนั้นนะ สิ่งที่ชั่วที่มันเกาะ ติดจิตจิตของเราก็เหมือนกันมันเสื่อมทุกวันทุกวันเหมือนความแก่นะมันก็เสื่อมทุกวันเรายังไม่รู้เลย พอมันแก่แล้วก็ง่อมแล้วถึงรู้ว่าโอ้ขาไม่ดีแข้งไม่ดี ตาไม่ดี สิ่งที่ชั่วๆที่มัน ทำให้เราเสื่อมก็เหมือนกัน ฉะนั้นท่านจึงไม่ให้ประมาท เพียงเล็กน้อยแม้เล็กน้อยก็ไม่ให้ประมาทไง พยดัสสาวีพุทธเจ้าท่านใช้คำนี้พย ดัสสาวี แปลว่าเห็นภัย เห็นภัยแม้ในสิ่งเล็กน้อย แต่ไม่เห็นภัยในสิ่งเล็กน้อยนี่ ภาวนามันก็ไม่ไปแหละ ถ้าเห็นภัยในสิ่งเล็กน้อย นิดๆหน่อยๆภาวนาก็ ไปได้ง่าย ไม่ให้ความสำคัญว่าสิ่งเล็กน้อย แต่ทั้งที่สิ่งเล็กน้อยมันก็เป็นโทษอันมหันต์ที่จะตามมาเหมือนโรคภัยไข้เจ็บนะ เพียงนิดหน่อยมันก็ลามได้เหมือนเชื้อ เพียงหยดเดียวหรือเซลล์ตัวเดียวมันก็ก่อตัวได้ เราไปประมาทไม่ได้นะ <coughs> ภาวนาเป็นหลักสำคัญ นะว่าถามว่าบวชมาทำไมบวชมาภาวนา ไม่ได้บวชว่าบิณฑบาตกินขี้เกียจทำงานใช่ไหม ใช่ป่ะ ขี้เกียจทำงานก็เลยมาบวชเห็นไหม นี่เหมือนกับพ่อแม่เขาไล่ไปมึงขี้เกียจขี้คร้าน ไปบวชซะ